เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Mitsubishi ท้ายเบนซ์ครับสวยเงากริบเลยครับเจ้าของดูแลอย่างดี เครื่องเกียร์ดี สีสวย เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน เครื่อง 4G15 เกียร์ออโต้เครื่องเกียร์สมบูรณ์มาก น้ำมันนะครับ เครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนให้ใหม่ใช้ได้อีกยาวๆ ภาษี 67 ครับ เดินท่อเลสทั้งเส้น ติดเฮดเดอร์มาด้วยเสียงนุ่มๆ มีชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ พร้อมกับสปอยเลอร์หลัง ห้องเครื่องสวยๆ สีสันสวยทั้งภายนอกภายในครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไปให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สนใจนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของได้เลย สวัสดีครับ